สวัสดีครับ ผมมีพระบ้านพระเครื่องเมืองสิงห์บุรีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญกลมโภคทรัพย์นะครับ พิมพ์นางกวักหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ออกปี 2520 นะครับ ปีลึกนะครับ เหรียญกลมกระไหลทองด้านหน้าเป็นพิมพ์นางกวักแบบนี้นะครับ โภคทรัพย์โชคลาภค้าขายแบบนี้นะครับ บูชาได้นางกวักนะครับ ปี 20 อายุพระ 48 ปีนะครับนี่จริงๆองค์นี้สวยอยู่นะ แต่เจ้าของเดิมเขาตัดหูนะครับเขาตัดหูไปใส่ตลับนะครับ มีตำหนิที่หูนะตัดหูออกนะครับ เพื่อเข้าตลับนะครับนี่ องค์นี้นะเผื่อใครสนใจนะครับ ผมแบ่งแค่150 บาทรวมส่งพอนะครับเหรียญนางกวักหลวงพ่อแพรปี 20 นะครับนี่ เดิมๆแบบนี้นะครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ นางกวักหลวงพ่อแพรนะครับ150 บาทปี 20 นะครับมีตำหนิตรงหูตรงเดียวนะที่เขาตัดเพื่อเข้าตลับนะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์เลยนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ นางกวักหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง